คลิปนี้เป็นการทำนายความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำช่วงวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะคุยกับชาวราศีเมษหรือว่า คนคนนั้นเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือมีชาวต่างชาติเข้ามาหาคุณหรือคนรักคุณเป็นชาวต่างชาติ คุณค่อนข้างทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะคะแล้วก็ รอดูผลของความรักครั้งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป บางคนนะคะที่ยังโสดอยู่ก็ยังคงรักสันโดษอยู่เช่นเดิมนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ นะคะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักว่า จะเอายังไงต่อไปดีนะบางคนคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ หรือว่าชาวธาตุน้ำ บางคนยังคิดถึงคนรักเก่าหรืออยากกลับไปหาคนรักเก่าหรือบางคนนะคะมีคนรักเก่าเนี่ยมีเกณฑ์กลับมาหรือคุณมีเกณฑ์ได้ยินข่าวข่าวของคนรักเก่า ได้ยินข่าวคราวของคนรักเก่านะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าๆญาติพี่น้องเก่าๆหรือบุคคลในอดีตที่คุณไม่ได้เจอเขามานานและคุณได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สถานการณ์ยังคงนิ่งอยู่นะ สำหรับบางคนนะ ที่ ความสัมพันธ์ ก็ยังคงเรื่อยๆนิ่งๆเงียบๆหรือใครที่เพิ่งคบกันใหม่ๆสถานการณ์ก็ยังคงไม่คืบหน้าเท่าไหร่นักนะคะ อย่างไรก็ดี จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคนคนนั้นก็เป็นคนที่ ถูกใจคุณด้วยหรือ มีบางอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่เขาเรียกอะไร ยังไม่เพอร์เฟกต์เท่าที่ควรนะคะ ในบางคู่เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ามีความทุกข์เดิมๆหรืออดีตที่มัน หลายๆอย่างอะค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหดหู่ใจ นะคะ บางอย่างที่คุณทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกบางทีก็น้อยเนื้อต่ำใจกับการทุ่มเทของคุณที่มีให้เขานะคะหรือตัวเขาเนี่ยที่พยายามทุ่มเทให้คุณนะคะเขาก็รู้สึกหดหู่ใจแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย กับความพยายามนะคะ ไพ่ธาตุลมอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะ บุคคลธาตุน้ำ เข้ามาอีกแล้วนะไพ่ธาตุน้ำ2ใบเลยนะคะ คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวธาตุน้ำมีอิทธิพลต่อคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ เขาอยากที่จะมอบความรักให้กับคุณ นะเป็นความรักที่จริงใจแหละ ถึงแม้ว่ามันจะนิ่ง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ถูกใจคุณมากเท่าไหร่นะเขายังไม่เพอร์เฟกต์เท่าไหร่นะแต่ว่า เขาอยากมอบความรักให้คุณนะคะสถานการณ์มันยังคงนิ่งอยู่ อย่างที่บอกว่า มันยังไม่มีอะไรมากมายเกิดขึ้นในช่วงนี้ทุกอย่างยังคงนิ่งอยู่นิ่งๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปแบบเรื่อยๆช้าๆนะคะ ไพ่ The Sun นะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ก็ อาจจะมีข่าวดีสำหรับใครที่ อยากที่จะมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ อาจจะเป็นเด็กผู้ชายมาเกิดด้วยนะหรือว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะเรียบๆนิ่งๆแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่สดใส ปัญหามันก็ไม่ค่อยจะมีนะคะก็ค่อนข้างน้อยนะในช่วงนี้อาจจะเป็นเนื่องจากเกี่ยวกับความคิดของคุณหรือความคิดของเขาเป็นส่วนใหญ่ นะขอให้ระวังในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยให้คุณทำบุญเยอะๆนะคะพาเขาไปทำบุญเยอะๆด้วยนะคะ โอเค ในส่วนของคนรักของคุณนะ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอยากมีความมั่นคงในชีวิตกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณ หรือคุณนะคะเป็นตัวเลือกของเขา เขาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ในความสัมพันธ์ของคุณไอ้ความนิ่งเงียบอ่ะมันอาจจะไม่ได้นิ่งเงียบอย่างที่เห็นก็ได้ สิ่งที่คุณเห็นว่ามันนิ่งเนี่ยในใจของเขาเนี่ยอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นแต่เขาไม่แสดงออกก็ได้นะคะ หรือบางทีเขาอาจจะแสดงออกมาทีเดียวก็ปึ้งเลย มาแบบหนักเลย เนี่ยค่ะปัญหาเนี่ยบางทีเขาแบบเก็บกดเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว กับปัญหาหลายๆอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณที่เขาไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้อะค่ะ เพราะว่าเขารักคุณมากในบางอย่างที่ เป็นปัญหา เขาก็เก็บมาเครียดคนเดียวเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขา รักคุณมากเขาอยากมอบความรักให้กับคุณนะคะเขาก็เลยเก็บหลายๆอย่างเอาไว้คนเดียวกับปัญหาหลายๆอย่าง ทำให้เขารู้สึกเครียดกับเรื่องนี้บางคนนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ มีบางอย่างเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ไพ่สรุป3ใบ Hierophant นะคะ Chariot แล้วก็4เหรียญนะ บางคนในที่นี้นะคะ คนรักของคุณเป็นชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วย เป็นจังหวะเวลาที่ดีเลยนะคะสำหรับบางคนอย่างที่บอกว่าก็เก็บตัวในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ทุกอย่างมันยังคงนิ่งๆอยู่นะ ทุกอย่างมันยังคงนิ่ง แต่ว่าในความนิ่งคุณก็ เขาเรียกว่าใส่ใจคนรักของคุณด้วยนะ หรือว่าถ้าเป็นตัวคุณเองที่มีหลายๆอย่างเก็บไว้ในใจนะคะ ก็ขอให้คุณค่อยๆพูดคุยกับเขา ด้วยความใช้ความเข้าใจความรักคุยกันนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ